ช่วง แจกกระจาย สนับสนุนโดย SP Fiber รีดหุ่นไปได้ดั่งใจ โทรด่วน 1577
เกรซไปแล้วเดี๋ยวจะมีสาวสวยคนใหม่มายืนด้วย
โอเค
มาพร้อมผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกได้ว่ากินแล้ว สวยขึ้นดูดีขึ้น
แน่นอน หุ่นจะดีเหมือนเธอคนนี้เลยนะฮะขอเชิญพบกับน้องเสียหน้าเสีย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไม
ขออนุญาตใช้ไมค์
ทำไมคุณเซียถึงมีฉายาว่าหน้าเซียคะ
ก็ดูดิ
เสียแปลว่าอะไรคะ น่ากิน
น่ากินเพราะหุ่นเธอดูน่าเสียมาก
อ๋อ ค่ะ
จะบอกว่าวันนี้เจอเซียนะคะ มีแต่ความสวยความงามมามอบให้
ค่ะ
นี่ไง
สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของความอ้วน วันนี้มีเคล็ดลับที่ไม่รับมาบอกกัน
คือเรียกว่าถ้าเกิดหุ่นอยากหน้าเสียเหมือนน้องเสีย
ใช่
ต้องนี่เลย
ต้องตัวนี้เลย SP Fiber เป็นธรรมชาติทั้งหมด
SP Fiber
เขาบอกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์วงการลดความอ้วน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นธรรมชาติทั้งหมด
อืม
ไม่มีส่วนผสมของสารเคมี มีผลต่อตับต่อไตสารตกค้างไม่มีเลย
มีสารกดประสาทอะไรไหมคะถ้ามันทำให้ผอมได้
ไม่มีเลย มีส่วนประกอบ 3 ตัว มีต้นกัว
ค่ะ
มีบุก มีไซเลียมฮัสทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติ เป็นไฟเบอร์
นี่ไง
เพิ่มกากใยให้กับลำไส้ แล้วก็ช่วยทำให้ลำไส้สะอาดด้วย
อืม
ดีท็อกลำไส้ด้วย จะบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องพูดก่อนเลยว่า ใครที่อยากจะมีน้ำหนักลดลงเนี่ยเป็น 10 กิโลกรัมภายใน 1 เดือน
อืม
เสียทำได้มาแล้ว
อืม
จริงเหรอ
แล้วก็มีดาราสาวอีกหนึ่งท่าน นั่นก็คือพี่ติ๊กกัญญารัตน์ลงไป 20 กิโลกรัม
ครับ
โอ้
จริงๆ วันนี้ใครที่พลาดไป 3 กล่องนะคะ คุณสามารถถ้าอยากได้คุณสามารถโทรได้ที่ 1577 หรือว่า 022900999 เบอร์โทรตามหน้าจอนี้
ค่ะ
ก่อนที่เราจะ
ค่ะ
คุยกันต่อไป
ค่ะ
ผมขออนุญาตเดินไปถามพี่คนนั้นก่อน
ได้เลย
อ่ะ
คุณพี่เสื้อขาว พี่หนุ่มเลงแล้ว
สวัสดีครับพี่
คุณพี่สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
พี่เอตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
คุณเอ
70ค่ะ
เคยลดความอ้วนไหมถามจริงๆ
เคยค่ะ
เคยไหวไหม
แล้วเป็นไงคะ
ก็มันก็ฉุขึ้นอีกอะค่ะพอลดแล้ว
ลดด้วยวิธีอะไร
ค่ะ
ทานยาค่ะ
ทาน
อ๋อ
ยาอะไรคะพี่ยาลด
ยา
มัน
ความอ้วน
ใช่ค่ะ
โยโย่
มันโยโย่แน่นอนพี่ ตอนนี้พี่อยากจะจุดเป้าหมายเนี่ยพี่อยากจะลดสักกี่โลคะ
10 โลค่ะ
10 โล
10 โล
10 โล
มีคนทำมาแล้ว หนูทำได้มาแล้ว พี่ติ๊กทำได้มาแล้ว
ค่ะ
20 กิโลกรัม
อยากลงจริงๆไหม
อยากลงจริงๆค่ะ
รู้จักไฟเบอร์ไหม
รู้จักค่ะพอรู้จัก
เดี๋ยวฟังชัดๆว่าไฟเบอร์มันคืออะไร
คืออย่างนี้ไฟเบอร์เนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นกากใยไปเพิ่มกากใยให้กับลำไส้
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยถ่ายคล่องขึ้น ทีนี้เนี่ยไอ้ไฟเบอร์ที่มันอยู่ใน
ค่ะ
SP Fiber เนี่ยมันสามารถไปดูดซึมพวกไขมันเลวทั้งหลายตามหน้าท้องตามแขนตามขาเนี่ยออกทางอุจจาระได้หมดเลย
อืม
นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอ่ะโอเคยังไงให้พี่เอไปก่อนเลย1กล่อง10กิโลกรัม
ให้เลยเหรอ
ค่ะ
นะคะ
เอ้า
คือไม่ต้องถามคำถามอะไรเลย
ให้เลย
ทำไมอ่ะ
ลองดู
ก็อยากให้พี่เอลด10กิโลกรัม
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ให้เลยค่ะพี่เอค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโชคดีอย่างนี้เลยเหรอ โอ
ค่ะ โอ้
ทีนี้
โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ปัญหาของพี่เขาเนี่ยนะครับคือว่า
ค่ะ
กินเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเขาอ้วนขึ้นมาอีกมันคือการโยโย่
ใช่ค่ะ
SP Fiber จะโยโย่อย่างนั้นไหม
ไม่โยโย่แน่นอนเพราะว่าเป็นธรรมชาติทั้งหมดไม่มีส่วนผสมของสารเคมีเลยวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณทานผักผลไม้ในปริมาณที่เยอะมากๆแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของเม็ดใน
อ่า อ่า
SP Fiber เพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าโยโย่เอฟเฟกต์แน่นอนที่สำคัญมีอย.ด้วยมี
อ่า
GMP คือมีเครื่องหมายฮาลาลมุสลิมอิสลามทานได้หมดเลย
นี่โชว์ให้ดูหน่อยนี่
โอเค
ค่ะ
นะฮะอยู่ข้างหลังนี้นะครับนี่มีอย.เรียบร้อยหมดนะฮะ
ค่ะ
อืม
ด้านข้างนี้ก็มีบอกมี GMP มีฮาลาลอยู่ตรงนี้เรียบร้อยหมด
ใช
นะฮะนี่นะครับ
่
ค่ะ
ขอ
ชัดเจน
ขอบคุณพี่เอนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณนะครับ
ทีนี้เหลืออีกสองกล่องค่ะพี่หนุ่มค่ะ
เหลืออีกสองกล่อง
เหลือ2 กล่องทีนี้กล่องนี้ขอไปถามคำถามแล้วกัน
โอเค
ได้อยู่นี้เดี๋ยวพี่จะเดินขอเดินไปดู
ได้เลยค่ะ
พี่เห็นเจ้าของร้านเนี้ย
ค่ะ
ทำไปดู
ร้านไหนคะ คุณพี่
คุณพี่คะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ เชิญครับ
สวัสดีค่
พี่ชื่อ
สวัสดีค่ะคุณ
ะ
อะไรครับ
พี่
พี่แดงค่ะ
คุณแดง
พี่แดง เปิดร้านอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถามจริงๆพี่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักบ้างไหม
มีเยอะเลยครับมีเช่นว่า
อย่างเช่น ฮะ
พอน้ำหนักเยอะเนี่ยของแท้ค่ะเดินแล้วมันเหมือนกับ บ้านสั่นไหวอ่ะนึกออกไหมคะ
อ่า
เออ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 
แล้วพี่รู้สึกแบบอึดอัดไหมมีโรคประจำตัวไหมความดันอะไร
มีครับมีความดันครับ
ความดันเบาหวาน
ไม่มีครับ
มีความดัน
ดันดันอย่างเดียวดันทุลังด้วย
ดันทุลังด้วยนะฮะแต่ที่แน่ๆคือว่ามัน
ครับ มันจะมีเซลลูไลท์เยอะ
อ่า
อ่า เยอะมากแต่ไม่ใส่ใจไงถ้ากลัวว่าจะเจอเรื่องโยโย่ไง
เอาอย่างนี้ กูโยโย่พี่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ในการลดน้ำหนักไหม
อืม ไม่เคยครับ
ไม่เคย
เคยแต่แบบ ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ทานแล้วเข้าห้องน้ำออกเป็นมันกุ้งเลยแบบนั้นน่ะ
อ่า
เคยแต่มันก็ไม่ได้ผล
ก็ไม่ได้ผลเดี๋ยวลอง
ใช่
SP Fiber อ่ะ
ใช่
ค่ะ
คุณเซียอธิบายให้พี่ฟัง
อธิบายให้พี่ฟัง
อ่ะมาเดี๋ยวจิ๊บถือให้
ง่ายๆเหมือนเดิมมันก็คือธรรมชาติเป็น
ค่ะ
ฮะ
ไฟเบอร์ทั้งหมดนะคะเป็นบุกด้วยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นวิธีรับประทานนะคะคุณพี่ขาทานวันละ1เม็ดก่อนมื้ออาหารมื้อเย็น10นาที
ค่ะ
ครับ
ดื่มน้ำตาม1แก้ว
อ่า
ก่อนหรือหลังนะเมื่อกี้ว่าก่อนอาหาร
ก่อนอาหารเว้นไว้ 10นาทีแล้วค่อยทานอาหาร
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืม
อืม
รับประกันว่า1กล่องนี้นะคะต้องมีลงสัก5โลแน่นอน
อ่า
อ
ลืงแน่นอน
แล้วถ้าดีแล้วไป
ม
ลงแน่นอน
หาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะ
ถ้าดีหาซื้อได้ที่ไหนนี่แหละเป็นคำถามที่ดีมาก
อ่า
ฮะ
1577ค่ะหรือว่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับผมแต่ว่าเขา
022900999จะแจกง่ายๆจะแจกง่ายๆ
จริงๆราคาเท่าไหร่อ่ะ
จริงๆเกือบ 1,000 บาท1 กล่อง
อ่า
อ่า
ฮะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย4กล่อง 1,995 บาทตกกล่องละไม่ถึง500 บาท
คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าพี่ใช้ได้ผลพี่โทรไปสั่งเนี่ยก็จะมี
ค่ะ ค่ะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นให้นะครับก็คือ4กล่อง
ใช่แล้ว 4กล่องทานได้4เดือน
อ่า
1,995 บาทเท่านั้นที่ 1577 ใช่แล้วทีนี้ถามคุณพี่นิดนึง
ตกกล่องนึงไม่ถึง500 บาท
ว่า
ก่อนที่จะแจกกันไปถ้าอยากจะได้โทรไปที่เบอร์ไหนนะคะ
อ่า
1577เลยครับ
โอเค
อ่า
ผีดุ
อ่า
1577อ่ะ
แจก
ไม่อย่าง
พี่อยากลองเอาไปทานดู
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าได้ผลก็ลองโทรไปสั่งดูแล้วกันอันนี้อยากให้ลองทานดูในนี้จะมีทั้งหมดกี่เม็ดนะฮะ
30 เม็ดค่ะ
30 เมตร
30
เดือน
เดือน
เม็ด
หนึ่งเดือนหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะครับ
จำได้แล้ว1577
โอเคขอบคุณครับ
ใช่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
กล่องสุดท้ายเอาทีนี้ใครตอบได้ว่าใครเป็นพรีเซนเตอร์คะพี่
นะฮะ จะให้2กล่องได้ไหม
ได้สองกล่องก็ได้สองกล่องก็ได้
ต่อรอง เอา2 กล่องนะเอาคนไหนก่อนเอาพี่ผู้จัดการก่อนมา
คุณพี่ว่าคุณอะไรนะคะ
ติ๊กกัญญารัตน์ค่ะ
คุณติ๊กกัญญารัตน์เป็นใครคะ
คุณติ๊กกัญญารัตน์
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
พรีเซนเตอร์ของแบรนด์อะไรคะ
ของแบรนด์ SP Fiber
ลงไปกี่โลคะลงไปกี่โลพี่ติ๊ก
โอ้หลายอยู่นะคะ ประมาณ 20 โลค่ะ
ใช่
20 โล อ่ะโอเคโอเค
โอเคค่ะ
ให้อีกหนึ่งได้ไหม
ขอบคุณค่
ได้ค่ะ
ให้
ะ
ได้อีกหนึ่งก็ได้ค่ะ
อีกหนึ่งนะ อีกหนึ่งนะ เชิญครับ
อีกหนึ่งได้ใช่ไหมคะเชิญค่ะมา
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้ยค่ะพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอยากลดน้ำหนักกี่โลคะ
10 โล 10 โล
10 โล SP Fiber ช่วยได้แน่นอนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ต้องมีวินัยด้วยนิดนึงลดแป้งมานิดนึงลดไขมันนิดนึง
หนักเท่าไหร่ปัจจุบันหนักเท่าไหร่
64 64 อุ้ยถ้าลด10
64
โลเหลือ54สวยเลยนะ
กำลังด
สวยเลีย
สวย
มีคำถามมาถามค่ะถามว่าส่วนผสมของ SP Fiber เนี่ยมันคืออะไรคะ
กี่อย่างกี่อย่าง
มีกี่อย่างมีกี่อย่าง
3
3 อย่าง
3 อย่าง
อย่าง
มันคืออะไรเอาหลักๆมันคืออะไร แล้วก็ โอเคไฟเบอร์นั่นแหละหลักๆมันคือไฟเบอร์
นี่ตอบรวมเลยนะตอบรวมเลยนะ
มันคือไฟเบอร์ที่ช่วยเอาไขมันออกจากร่างกายได้เอาแจกเลยแล้วกันค่ะพี่หนุ่มค่ะ
แต่ถ้าให้แยกจริงๆก็คือจะมีบุกนะฮะมีกัว
ค่ะ มี psyllium husk
มีไซเลียมฮัท
ไซเลมฮัส
3ตัวเท่านั้น
นะครับ3 ตัวนี้นะครับคือทานเข้าไปเม็ดนึงเนี่ยปุ๊บมันจะไปฟูในกระเพาะเรา
ค่ะ
ทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีตัวอื่นที่ช่วยในการ burn ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างคุณจะลดเร็ว
ใช่แล้วเอาแจกเลยนะคะพี่หนุ่มค่ะ
เชิญครับ
แจกเลยค่ะ
แจกเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ได้ผลแล้วจะทำยังไงต่อไป
ค่ะ
ใช้ได้ผลแล้วจะทำยังไงต่อไปหมายความว่า
ถ้าเกิดเขาไม่มีมาแจกแล้วอะ
อืม
ก็ต้องโทรไปที่1577ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าดูรายการนี้อยู่ให้แค่19สายเท่านั้นในราคา
ค่ะ
1,995 บาท
ค่ะ
ตกกล่องละไม่ถึง500 บาทคือถ้าพ้นจาก19สายนี้ก็จะเป็นราคาปกติ
ราคาปกติ
เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรด่วนนะคะ19สายแรกที่1577เบอร์จำง่ายๆหรือว่า022900999ค่ะ
ครับผมซึ่งจากปกติแล้วเนี่ยนะครับกล่องละประมาณ
ค่ะ
1,000 บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นโปรโมชั่นเนี่ยตกหนึ่งกล่องนึงเนี่ยไม่ถึง500
ค่ะ
บาท
ใช่แล้ว
นะฮะอันนี้ถือว่าสุดยอด
แจกทองด้วยพี่หนุ่ม
แล้ว
นะครับแถมด้วยนะฮะ
แล้วอันนี้แถมด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้แถมด้วยเป็นสบู่ล้างหน้ากลูต้าทูมาลีนอีกก้อนละ 500 บาท
กี่กล่องแถมคือ4กล่องแถมนี่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อ๋ออันนี้มันสำคัญยังไง
อ่า
เป็นสบู่ล้างหน้ารักษาฝ้ากระจุดด่างดำใช้แล้วหน้าขาวเป็นอัญมณีสีชมพูใช้แล้วจะมี
ที่เขาบอกใช้แล้วหน้าขาวใช่ไหม
อืม
เสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วย
โอ
โอเค
แล้วก็ที่สำคัญ 19สายแจกรถแจกทองด้วย
้
อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ
แจกรถแจก
ค่ะ
ง่ายๆนะฮะ1577นะครับโฮมช้อปปิ้งฉลองยอดขายส่งท้ายปีนะฮะแจกรถยนต์นะครับแล้วก็ยังมีทองคำแท่งกว่า92รางวัลนะฮะรวมมูลค่ากว่า3ล้านบาทนะครับเพียงสั่งซื้อสินค้านะครับแล้วก็ส่งรหัส7หลักนะครับที่อยู่บนใบเสร็จนะครับไปร่วมลุ้นนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะถึงวันที่31มกราคมนี่คือใกล้แล้วนะ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่1577นะครับหรือว่า www.lalabai.com นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากที่เป็นเจ้าของทองคำแท่งนะฮะหรือจะเป็นรถยนต์ก็ตามแต่รีบซื้อวันนี้เอารหัส7หลักเนี่ยนะฮะรีบส่งไปเลยที่1577เขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหมดสิทธิ์แล้วเดี๋ยวหมดสิ้นเดือนนี้ยุ่งเลยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รีบซื้อรีบส่งนะฮะจะได้แล้วนะ
ค่ะ
โอเค
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเซียมากๆนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเซียนะ
ะ
ยินดีค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ SP Fiber นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ไม่ร้อนนะอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ร้อน
โอเค
เย้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาน้องเกรซกันต่อครับ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะ และตอนนี้เราอยู่กับเกรซแล้วนะคะ มาถึงช่วงแจกแหลกแจกกระจายของเรากันแล้ว เดี๋ยวครั้งนี้นะคะจะเล่นสนุกกับทุกท่านที่อยู่ที่ตลาดแอปเปิลตรงนี้
ถูกต้องเรามีคำถามง่ายๆของคุณเกรซนะฮะ
เดี๋ยวเราจะถามแล้วเราจะให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ มาลองตอบคำถามกันดูเราจะขอ3คน
โอเค
3 คนก่อนขอ
งั้นขอคนที่อยู่ที่นี่3คนนะฮะอาสาสมัครมีใครบ้าง
มาค่ะ มาเชิญค่ะคุณพี่คนที่1 แล้วมาทางนี้เลยค่ะ
มานี่เลยจับมานี่เลย จับมาเลย จับมาเลย จับมาเลย
คนที่ 2คนที่3 เชิญค่ะ
จับมาเลย
คุณพี่เชิญค่ะ
สี่คนเลยเอามาสี่คนเลย
4คนโอเคดีกว่าค่ะ
สี่คนเลยสี่คนเลยผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักคุณเกรซเป็นอย่างดีเคยดูเธอเล่นละครไหม เคยนะฮะอ้าวโอเคนะครับ
คำถามเดี๋ยวเราจะมีคำถามเกี่ยวกับตัวเกรซมาถาม
เรามีคำถามมา
ข้อแรกเลยเนี่ยแน่นอนเกรซเป็นคนที่ผมยาวมากผมยาวไหมคะ
ผมยาวค่ะ
ยาวมากเราเลยอยากให้ลองคาดคะเนกันดูว่า
ผมยาวค่ะ
ผมเกรซเนี่ยตั้งแต่ รากผมเลยเนี่ยยาวมาถึงปลายสุดยาวกี่เซน
กี่เซน
ยาวมาก
คิดดีๆ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเขียนเสร็จหรือยังคะฝั่งนี้เดี๋ยวขอดูหน่อย
อย่าลอกกันอย่าลอกกัน อย่าลอกกันอย่าลอกกัน
โอเค
พร้อมนะหันกลับมา
มาออกเลย
โอ้โหไม่เป็นไร ท่านแรกกี่80เซน
80ค่ะ
ทำไมคิดว่า 80
80 เซน ก็เคยอยู่กับวงการ วัดได้ฮะ
วงการอะไรนะ
เดี๋ยว
ก็จะคำนวณได้
เดี๋ยววงการอะไรนะ
อยู่กับพวกเครื่องวัดเนี่ยเขาคิดว่าอยู่ประมาณนั้นนะคะ
พี่เดี๋ยวก่อนพี่อยู่กับเครื่องวัดพี่ทำอาชีพอะไรหนูอยากรู้มากเลย
ปกติทำงานก่อสร้างอะค่ะ
ก่อสร้างอ๋อ
อืม
วัดพวกตึกเสาโครงอะไรอย่างงี้
ถูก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 โอ
ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะ
โอเค
เคบอกว่า80เซนคนที่สอง
80 เซนคนที่2คุณพี่เปิดคำตอบเลยค่ะ
ตอบว่า
80ค่ะ
80พี่ทำวงการเดียวกันปะคะตอบเหมือนกันหรือยังไง
ไม่ใช่
ไม่ค่อยค่ะ
อ๋อ
ทำไมถึงคิดว่า80เซน
ก็ประมาณเอาอะค่ะ
ประมาณเอา
ประมาณเอา
โอเค
โอเคถ้างั้นข้ามมาฝั่งนี้บ้าง
ต่อไป
อันนี้เนี่ยเลขอะไรเอ่ย60หรือ69หรือเลขอะไรคะ
60ค่ะ
60คำตอบคือ 60เซนนะคะ
60 เซน ทำไมถึงคิดว่า60ผมน้องยาวเท่าไหร่ประมาณ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่เป็นไร
ไม่รู้มาคุณพี่
สุดท้าย 40เซน
เดาเอา 40
เดาเอาโอเคไม่เป็นไรนะฮะทีนี้หันกลับไปข้างหลังอยากได้อะไรไปหยิบไว้อ่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเรียบร้อย
พร้อมแล้วนะคะเรียบร้อยถ้าอย่างนั้นอ่ะเกรซฝากถือไม้หน่อย
เรียบร้อยนะ
มาเดี๋ยวเราจะวัดผมน้องเกรซเลยเอาตั้งแต่โคนถึงปลายลายยาวไปเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยดึงให้ตรงนี้ อยู่ที่
ยาวทั้งหมด
ทั้งหมด80เซน
อ้า
โอ้โห
วเจ็ด โอ้
เฮ้ย3 คนกี่คนอ่ะ
80 เซน
เอาสองคน
สอง
ใครตอบ80เซนยกมือ
สองคนเลย
โอเคเรียบร้อยรับไปเลยพัดลมสำหรับพี่สองคนไปวางที่ วางเลยเอามาจากตรงไหนวางตรงนั้นเลย
เก็บค่ะ
วางเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับยกกลับไปเลยยกกลับไปเลย
ยกกลับบ้านไปเลยยกกลับบ้านไปเลย
โอเค เอาไปเลยเอาไปเลย สบายละ
โอเค
สบายละ
โอ้เรียกตัวใหญ่เลยอะ
ไม่แต่คุณเกสทำไมไว้คุณไว้ผมยาวขนาดนี้เพราะอะไร
คืออีกประมาณเดือนหรือ2 เดือนนะคะเกจะเอาไป ตัดแล้วก็บริจาค
ใช
อ๋อจะบ่ริจาค
ให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งอะค่ะ
ถูกต้อง
คุณจะตัดขนาดไหน
แล้วเขาจะได้ใช้ประมาณเนี้ยค่ะ
เขาต้องให้ได้ผมไปผมประมาณ60 ตอนนั้นที่เราตัดไปอ่ะเพราะว่าที่เราตัดตอนนั้นจิ๊บก็ยาวแล้วจิ๊บตัดสั้นเขาต้องได้60 เซน
ฮะ
ใช่
ก็คือเลี้ยงผมเอาไว้เพื่อที่จะ
60 เซนขึ้นไป
ใช
ตัดแล้วก็บริ่จาคทำบุญเพื่อให้เขาไปทำเป็นวิกเพื่อจะไม่ให้แบบผู้ป่วยอะไร
อืม
ใช่ผู้ป่วย
ใส่อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง
ใส่เป็นวิกผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากดีมาก
อืม เป็นความคิดที่ดีมาก
ถูกต้องนะครับโอเคคำถามต่อไปคำถามต่อไปเชิญครับ
อ่ะ ใครบ้างคะเชิญค่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเชิญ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 
โทษนะคะ เดี๋ยวนะคะเชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้อยู่ที่นี่หมดเลยป่ะทั้งสี่คนเลยป่ะ คนแรกขายอะไรอยู่ที่นี่ครับ ร้านอะไรฮะ ทางฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้ค่ะ
ขายเสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าเหมือน
ค่ะ
เป็นคู่แข่งกันไหม
กัน
ไม่ค่ะ เราพันธมิตรกันค่ะ
อะไรนะ
ถูกกันค่ะถูกกันค่ะ
ถูกกันถูกกันไม่มีตบตีกันนะ
ถูกกัน
ไม่มีค่ะแค่จิกหัว
ไม่มี
อ๋อ โอเคโอเคทางนี้ค่ะ
อันนี้ใช้ลิปสติกอันเดียวกันหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นพี่น้องกันค่ะ
เอาเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าพี่น้องกันจริงเหรอ
อ๋อ จริงเหรอ
เปล่าค่ะต่างสายพันธุ์
ขายอะไรอยู่ที่นี่ครับ
ขายเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าอีกแล้วทั้งสามคนเลยตบกันไหมมึงเนี่ยถามจริง
อืม
ก็บอกจิกหัวกันเล่น
สิคนเล่นๆทางฝั่งนี้
กระเป๋ารองเท้าค่ะ
กระเป๋ารองเท้าอ๋ออันนี้แตกต่างดูสีหมูสีปากก็ไม่แต่งนะ
กระเป๋ารองเท้า ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นคำถามข้อนี้เลยดีกว่านะคะ
โอเค เชิญ
จิตใจมากคำถามข้อนี้มีอยู่ว่าตัวเกรซเองเนี่ยเป็นคนที่ เรียกได้ว่าผู้หญิงอะทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเกรซเองก็มี1ชิ้นที่ขาดไม่ได้อยากรู้ว่าชิ้นนั้นคืออะไร 1 มัสคาร่า 2 แป้งพับ 3คือลิปมัน
สามอย่าง
3อย่างที่ขาดไม่ได้
มีลิปมันมีแป้งพับแล้วก็มีมัสคาร่ามัสคาร่านี่เอาไว้ปัด
มาสคาร่า
ปัดขนตา
ตรงขนตา
ขนตา อยากรู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวให้เกรซเขียนไว้ก่อนแอบเขียนไว้เลย
อ๋อเขียนไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเราจะถามคุณพี่เขาเลยว่ายังไง
แอบ ตรงนู้นแอบตรงนู้นแอบตรงนู้นเดี๋ยวคนเห็นเดี๋ยวคนเห็นแถวนี้เขามีกล้องวงจรปิดมองอยู่
แอบใกล้ๆแอบใกล้ๆถามคุณพี่เลยดีกว่าค่ะคนแรกคิดว่าน้องเกรซขาดอะไรไม่ได้คะ
3 ข้อ
แป้งพับค่ะ
แป้งพับ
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 แป้งพับนะฮะไปหยิบของข้างหลังเลยครับ
อ่า
ให้หยิบของอีกแล้วอ่ะ
อยากได้อะไรไปหยิบเลย
เกรซซ่อนไว้เกรซซ่อนไว้หยิบเลยค่ะ
โอเค
โอเค คนที่สองค่ะ
มาส
คนแรกตอบ
คุณพี่
คาร่าค่ะ
แป้งพับ
คิดว่าเป็นอะไรมาส
มาสคาร่า
มาสคาร่า
คาร่า
มาสคาร่าทำไมถึงคิดเป็นมาสคาร่าครับ
ค่ะ ก็เห็นเขาเช้งอยู่ตลอดเวลาเวลาเขาอยู่ในทีวีหรือว่ามาเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
อ๋อ
อืม
งอนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอเคไปหยิบของมา
หยิบเลยค่ะ
เล่นของหนักเลย
เครื่องดูดฝุ่นโอเค
เครื่องดูดฝุ่นนะฮะ
โอเคค่ะ มา
โอเคโอ้ที่ร้านฝุ่นเยอะว่ะ
อ่ะคุณพี่คะพี่ส้ม
ค่ะ
คิดว่าอะไรคะ
ลิปมันค่ะ
ลิปมันถ้าอย่างนั้นคุณพี่ส้มเลือกเลยค่ะเอาอะไรคะ
ยังตอบได้อีก
ได้ค่ะ DVD
นี่ทำไมถึงตอบว่าเป็นลิปมัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าพี่เขาขาดไม่ได้อะค่ะ
โอเค DVD
สุดท้ายค่ะพี่นุชค่ะ
มาสคาร่า
มาสคาร่า
มาสคาร่ามาสคาร่าอยากได้อะไรไปหยิบมาเลยเอาชุดกระทะกับหม้อ โอ้อันนี้ดีนะแพงมากอันนี้
อ่ะ
ทำไมถึงตอบถึงคิดเป็นมาสคาร่า ขนตาเด้งตลอดเวลาแล้วพี่หลังทำไมถึงว่าเป็นแป้งพับ
ขนตาเด้งตลอดเวลา
ก็ น้องเขาน่าจะใช้แป้งมากกว่าขนตานี่ติด
ติดได้ขนตาติดได้
ขนตาติดได้ และคำตอบนะฮะคุณเกรซนะครับมีสิ่งที่ต้องติดตัวต้องใช้ตลอดเวลาคือ
คือ
ชนะชึบ
ลิฟต์นะโอ้โห
ลิปมา โอ้
นี่
วางรู้ตัว วางเลย
วางหมดเลย
วางเลย
วางหมดเลย
โธ
โอ่เค
โอเค
ขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่มาร่วมสนุกกันถูกคนเดียวค่ะ
ถูกคนเดียวนะฮะถูกคนเดียวนะครับเชิญครับ
รายการใจดีมากอ่ะ
โอ
ตลาดนี้สนุกสนานแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะเราไปดวลดารากันดีกว่ากับแม่ค้าสุดจี๊ดประจำตลาดกันค่ะ
อ่า พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา พบกับแม่ค้าตัวจี๊ดของตลาดหลังการบินไทยนะครับคุณผิงเชิญ
รักสาวเปรี้ยว